สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องจากไทยทั่วโลกนะคะ มื้อนี้รีดผ้าจ้า นี่แหละคือแม่บ้าน <laughs> รีดผ้าเฮ็ดงานบ้านงานซองนะพี่น้อง เฮ็ดทีละขั้นทีละตอนทีละอย่างทีละอย่างไปงานหลายกะ บ่กระโดดใส่กระโดดใส่ก็บ่แล้วจักหม่อง อันนี้ก็สิเฮ็ดอันนั้นก็สิเฮ็ดเฮ็ดอันนี้น้อยก็เซาอันนั้นแล้วก็เซา ก็บ่เอาเนาะก็เฮ็ดทีละอย่างมันแล้วไปก่อนละค่อยมา หันมาอย่างนี้อันนี้ งานนั่นเกือบสุดท้ายแล้ว อันงานสุดท้ายคือ หาข้าวพาพ่อใหญ่กิน <laughs> กำลังอบอันหมูอยู่จ้า อบหมูอยู่ ก็เลยมารีดผ้าก่อนเนาะ จะมาเล่า <coughs> มาเว้ากันเนาะ เรื่อง นี่ละ เรื่องว่า ส่วนสิได้มาฮอดหม่องนี้ เป็นจั่งใดเนาะว่า มันเป็นลางอันบ่ดีกับพ่อใหญ่ตอนมื้อแม่เพิ่นสิเสียเนาะพี่น้อง มันเป็นลางเหมือน มื้อบ่ดีเนาะเว้าซื่อๆซะว่าเป็นลางเนาะ เป็นลางบอกร้ายเนาะ บอกเหตุลางบอกเหตุนะพี่น้อง ลางบอกเหตุ ช่วงที่ว่าข้อยอยู่เมืองไทยเนาะพี่น้อง ข้อยก็เว้าเลยเนาะว่า ช่วงข้อยอยู่เมืองไทยพ่อใหญ่ลงไปหาเนี่ยแหละ พ่อใหญ่ลงไปหาจริงๆก็รู้จักกันสักพักหนึ่งละแล้วก็ไปดูช่วงนั้นนะ แล้วไปเกือบทุกเดือนก็ว่าได้ช่วงนั้นนะ แต่เดือนหลังๆตอนที่เราไปนะเดือนหลังๆที่เราไป อันว่า รู้สึกว่าจะเป็นช่วงเดือน หยังเนาะ ตุลาใช่ใช่พี่น้องเดือนตุลาน่ะพี่น้อง เดือนตุลาเนาะใช่แม่นอยู่ ช่วงเดือนตุลากับเดือนที่ผ่านมานี่แหละพี่น้องเดือนที่ผ่านมานี่แหละ นะตุลาพฤศจิกาธันวาเนาะเดือนตุลาใช่เดือน นั่นน่ะเราลงไป บัดนี้ ก็พากันไปย่างเนาะไปย่าง กินข้าวแล้วกินข้าวแล้วแล้วก็พากันย่างอยู่อันชายหาดเนาะอยู่ชายหาดอยู่พัทยาเนี่ยแหละพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่หม่องหน้าโรเย็นมันจะมีต้นมะพร้าวหลายๆเนาะ มันจะมีต้นมะพร้าวหลายๆนะ ต้นมะพร้าวหลายๆกับพากันย่างไปนั้นย่างย่างไปว่าจะไป สิกินย่างสิไปกินไอติมยวนเซเว่นเซนยวนโรเย็นการ์เด้น บัดนี้ พ่อย่างขวมถนนไป ย่างขวมถนนไปหน่อยนึงนะพี่น้องบักพร้าวทั้งต้นพี่น้องหน่วยบักพร้าว เขาบ่ทันได้ตัดออกหมดบางธรรมดาพวกอันเทศบาลก็จะมาตัดออกหมดเนาะ เขาบ่ทันได้ตัดมันหล่นมาตุ๊บข้างๆเลยพี่น้องหล่นมาตุ๊บข้างๆเลยนะตุ๊บข้างหัวพ่อใหญ่ปึ๊ดเลยนะ เกิดแล้วก้าวค่ะไปก้าวเดียวก็สิตกใส่หัวก็สิ ตายนะตกบักหัวบักพร้าวหน่วยบักใหญ่ส่ำนี่ บักพร้าวหน่วยใหญ่ส่ำนี่ บ่แม่นหน่วยหน่อยๆไม่ได้หน่วยปานกลางนะมันหล่นมานะ ตกมาใส่หม่องตะแกรงอันตะแกรงท่อน้ำนะพี่น้อง หม่องตะแกรงท่อทุกคนกำลังสิข้ามถนนไป นั่นแหละเพราะนั้นตกใส่ข้อยก็คิดโอ้ เอะใจเนาะก็คิดว่าโอ้โชคดีบ่เป็นหยัง ก็บ่ได้คิดหลายกว่านี้นะแค่คิดเอะใจโอ้เป็นหยังเนาะบัดนี้ กับความที่เราเป็นคนไทยจะเป็นลางนะเราจะเป็นลางอะเนาะ ก็เลยว่าเออเป็นหยังเนาะ ก็เลยคิดว่าเออบ่เป็นหยังดอกวันนี้พอเหมือนรุ่นมา เราก็ไปบ่โดนนะเราก็ไป10 มื้อเนาะไปหาอยู่10 มื้อ เราไปหาอยู่10 มื้อแล้วก็กลับ ข้อยก็กลับบ้านเนาะกลับบ้านกลับร้อยเอ็ดพุ่นละ ตอนแรกว่าท่านได้ซื้ออพาร์ตเมนต์ว่าท่านได้ซื้อคอนโดเนาะก็เลยว่าเออกลับ ไปอยู่บ้าน กลับไปอยู่บ้าน กลับไปร้อยเอ็ดนั่นแหละบัดนี้แล้ว พอเรากลับมาหอดบ้าน เราก็ท่านมาหอดบ้านเราก็โทรตามก่อน ก็โทรตามก่อนมาโทรมาถามแม่นี่แหละ แม่ย่านี่แหละโทรมาถามแม่ย่าวัน อันโทนี่หอดบ้านยัง เราก็ว่าโอ้ยังไม่ถึงเลย แล้วตกใจความจะเป็นสัญชาตญาณของแม่เนาะตกใจว่าลูกคือพระท่านในหอดบ้านจันซี่น่ะนะ แล้วก็ตกใจ คอยกะความรู้สึกว่าโอ๊ยบ่ดีว่าเฮ็ดเพิ่นตกใจเนาะเพราะว่าข่อยก็บ่รู้เวลาคือกันเนาะว่าเวลาทางพุ่นจักโมงแล้วเวลาทางพีจักโมงแล้วเฮาก็บ่รู้เนาะเฮากะบ่ถูก อันพ่อน เราก็ตกใจแล้วตกใจหลายนะ บัดนี้สักพักหนึ่งนั่นน่ะประมาณ2 ชั่วโมงน่ะ เสียงโทรศัพท์ดังจากนี่แหละดังจากอังกฤษนี่แหละโทรศัพท์บ้านเนาะโทรศัพท์แต่ก่อนมันมีโทรศัพท์บ้านเนาะแล้วก็ นั่นแหละก็เลย พอข่อยรับไป ก็เป็นเห็นรหัสอันบวก44นะ บวก44จะเป็นรหัสของเมืองนอกของอังกฤษนะ44รหัสของขึ้นก่อน44เป็นรหัสของอังกฤษ เขาก็เลยโอ้ ก็เลยรับก็ตกใจคือกันเด้ตกใจว่าโอ้เป็นยังไงเนาะนะ เสียงพ่อใหญ่ว่าวเออโล่งใจว่าฉันเพิ่งมาถึงบ้านที่รักแม่บอกว่าเธอโทรมา แม่บอกว่าเธอโทรมาบอกว่าเออฉันเพิ่งถึงบ้านเมื่อกี้ พอแม่วางหูจากเธอแม่ก็ ฉันก็เข้าบ้านพอดี สินะ นั่นแหละเออก็ดีใจไปเจ้าของเออบ่เป็นอย่างดอกมั้ง ก็ย้อนว่าบักพร้าวตกนั่นแหละบักพร้าวตกดักหน้านั่นแหละนั่นแหละ ก็เลยเออดีใจไปบ่เป็นหยัง ก็กลับไปนอนเนาะกลับไปนอน พอกลับไปนอนเมื่อนั้นก็ว่าสิไป รู้สึกว่าสิไป อ๋อปีนั้นจำได้แล้วพี่น้อง ปีนั้นพากันไปเขาคิชกูฏนำ บ่แม่นนะ บ่แม่นนะเขาไปเขาคิชกูฏทีหลังเออบ่แม่นบ่แม่น บ่แม่นจ้ะบ่แม่นบ่แม่นเนาะโทษที นั่นแหละพอเรากลับบ้านมา เราโทรกลับไปก็บอกโอ้ยที่รักฉันปลอดมันฉันถึงบ้านแล้วนะงานอย่างเงี้ยฉันถึงบ้านแล้วเออเจ้าของก็เออก็ดีใจไปเออก็ดีใจไปเนาะ พอนอนยามมาแลงยามมาแลง มือหนึ่ง มือที่สอง ก็เลยว่าอ้าวคือเป็นเงียบๆเนาะผัวก็เป็นเงียบๆก็เลยโทรหาก็เป็นคนโทรมาจากเมืองไทยเนาะ โทรมาจากเมืองไทยโทรมาถามว่าเออเป็นยังไงที่รักอะนะก็บอกโอ้แม่ฉันไม่สบายงานอย่างเงี้ย แม่ฉันล้ม นี่แหละพี่น้องผู้เฒ่าล้มเนาะผู้เฒ่าอย่าล้มเด้อนั่นแหละผู้เฒ่าล้ม ว่าแม่ล้ม นั่นแหละแม่ล้มก็เลยเข้าโรงพยาบาลเนาะ พอแม่ล้มเขาก็เข้าโรงพยาบาลพอแล้วล้มเข้าโรงพยาบาลแล้วก็ อยู่บ่โดนเนี่ยพี่น้อง อยู่บ่โดนแล้วก็เสียบ่โดนบ่พออาทิตย์หรอกพี่น้อง แล้วก็เสียนะ แล้วก็เสีย พอเสียผัวก็ไห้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 แบบ คือจังเด็กน้อยเขาเข้าใจอยู่ความสูญเสียเนาะมันว่าเพราะว่าอยู่ในเฮียนบ่มีไผมีเล่าผู้เดียวนะ มีเล่าผู้เดียวอยู่กับแม่นะ มีเล่าผู้เดียวอยู่กับแม่แม่ก็ขึ้นมาอยู่นำช่วงเฒ่านั่นแหละ แม่ขึ้นมาอยู่นำแล้วก็ปล่อยบ้านให้เช่านะปล่อยบ้านเล่าให้เช่า ขึ้นมาอยู่นำลูกชายเพราะว่ารัฐบาลเพิ่นบอกว่าต้องมีคนดูแล ต้องมีคนดูแลแล้วก็เซ็นดูแลแม่ว่าเกิดบ่มีคนดูแลเขาก็สิเอาไปไว้บ้านแค่ไปอยู่บ้านคนเฒ่าเนาะคนชรา แล้วก็ขึ้นมาอยู่นำลูกเล่านี่ขึ้นมาอยู่ทางเนินนี่แหละเพราะว่าบ้านเล่าอยู่ทางล่างพุ่นก็จังให้พี่น้องเบิ่งเนาะผู้ใดได้เบิ่งก็สิรู้บ้านเล่าทางล่างพุ่นบ้านสองชั้นหลังบักใหญ่หนึ่ง สามห้องนอนนะนั่นแหละ นั่นแหละก็เลย ให้คนเฒ่ามาอยู่นำลูกจักพักหนึ่ง นั่นแหละ บัดนี้ พอแม่เสียก็ไห้จนบอกว่า ของก็เลยเว้าเนาะก็เว้าว่าเออที่รัก ทุกคนก็ต้องตายเหมือนกันนะเนาะทุกคนก็ต้องตายเหมือนกันพยายามเว้าสิ่งที่ดีที่สุดให้ผัว เบาลงนะให้ผัวเนี่ยเบาลง ให้ผัวเนี่ย เบาแบบสบายใจนะ ให้ผัวสบายใจก็เลยว่าเออเนาะ พยายามพูดทั้งที่พูดภาษาอังกฤษก็บ่ค่อยได้ดีมากมายนะแต่พยายามเว้าให้มันได้หลายๆนะเพิ่นก็ดีใจเพิ่นก็สบายใจเนาะบัดนี้ พอเราเสียพอประมาณเดือนกว่าๆนั่นแหละเดือนกว่าๆเพราะว่า ทางหม่องเพิ่นเฮ็ดงานน่ะเพิ่นให้เพิ่นหยุดงานเดือนหนึ่งพักผ่อนไม่ให้เครียดเนาะไม่ให้เครียดแปลว่าแม่เสียเนาะ เพิ่นก็ เฮ็ดงานให้หยังเรียบร้อยเฮ็ดงานศพงานหยังของแม่เพิ่นเรียบร้อยนั่นล่ะ เรียบร้อยเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างก็จัดการเรียบร้อย แล้วก็ลงไปเมืองไทย ลงไปเมืองไทยก็ไปคุยกันกับเรื่องนี้แหละว่าสิพากันมาเนี่ยแหละพี่น้อง สิพากันมา อันตอนแรกนะไอ้พ่อข่อยนะบอกว่า อันไปอยู่นำเพิ่นจะลูกไปนั่นพ่อข่อยนะ นี่คือพ่อข่อยนะ ไปอยู่นำเพิ่นไปเลี้ยงดูเพิ่นจักหน่อยนึงพ่อแม่เพิ่นเฒ่าแล้วซั่นซี่นะ ความที่ผู้เฒ่าบ้านเฮาก็จะคิดว่าต้องไปอยู่นำอันฝรั่งไปเลี้ยงดูเขาซั่นซี่แต่ฝรั่งน่ะเขาบ่ค่อยนะ น้อยนักนะฝรั่งแต่คนมาเลี้ยงเพิ่นน่ะเขาจะอยู่ของเขาเอง เพราะซั่นก็อยู่นำลูกสิ นั่นล่ะก็ หมอแต่ว่าท่านได้มาอยู่นำเพิ่นซ้ำ เพิ่นก็เสียไปพ่อใหญ่ก็ลงไปเนาะ ลงไปก็เฮ็ดเรื่องเฮ็ดราว เฮ็ดเรื่องทุกอย่างนี่แหละเอกสารมาสิ เฮ็ดเรื่องก็บ่แม่นว่าเทื่อเดียวผ่านเด้บ่ได้ว่าผ่านเด้พี่น้อง เทื่อแรกนะ เพราะว่าสมัยก่อนมันต้องมีอันเอกสารติดต่อกันซั่นซี่เนาะเอกสารติดต่อกันจักเดือนจักยามจักอันนั้นอันนี้นะ ตอนแรกก็ ข่อยมีความรู้สึกว่าตาเขม็น ข้างขวานะพี่น้องก็คิดว่าข่อยนี่แปลกเด้มันก็สิสลับกันบอกว่า ขวาร้ายซ้ายดี โอ้ยมันก็บอกว่าข่อย อันก็บอกว่าอันทางซ้ายข่อยตาเสม็นทางซ้าย ใช่ใช่ข่อยตาเสม็นทางซ้ายบอกว่าขวาร้ายซ้ายดีเขาโอ้ข่อยเกิดเสม็นตาทั้งพี่น่ะ ข่อยสิได้โชคดีบ่น้อเนาะ มื้อวีซ่าสิออกพี่น้อง มื้อวีซ่าสิออกพ่อน วีซ่าออกมาว่า เจ้าของคิดว่าตาเขม็นทางซ้ายก็สิมีโชคดี ประมาณ4 โมงแลงวีซ่าออกมาบอกว่า วีซ่าเธอบ่ผ่าน นั่นแหละรู้เลยข่อยก็จำแต่พูดมาว่าโอ้เกิดข่อยตาเขม็นทางซ้ายเนี่ยข่อยสิบ่โชคข่อยโชคบ่ดีเนาะข่อยก็จำฮอดแต่ฮอดซุมื้อนะ ผู้ใดว่าขวาร้ายซ้ายดีนะข่อยบ่เชื่อเพราะว่าข่อยติจำมาของข่อยเองว่าจั่งซี้ นั่นแหละ ก็เลยเฮ็ดเทื่อที่สองเฮ็ดเอกสารหลายๆอย่างนั่นล่ะเฮ็ดหลายๆอย่างนั่นล่ะ ก็เลยผ่าน มาช่วงพ่อผ่านแล้วแล้วก็ holiday เราก็หมดไปแล้วพ่อใหญ่นะ holiday เราก็หมด ข่อยก็ต้องนั่งเครื่องมาผู้เดียว นั่งเครื่องมาอังกฤษผู้เดียวพี่น้องนั่งเครื่องมาอังกฤษผู้เดียวเพราะว่าเราลงไปหาบ่ได้ช่วงนั้น ข่อยก็ต้องมาเด้ ข่อยก็มานี่แหละพี่น้อง มากับบ่รู้อีโหน่อีเหน่หยังก็มาก็มาถึกอยู่นะ บอกเจ้าของเองว่า ข่อยสิบอกเจ้าของเองนะพี่น้องพี่น้องจำไว้เด้อว่ากำลังใจเป็นสิ่งสำคัญ บอกว่าเฮามาฮอดปานนี้แล้ว มันสิมีหยังเกิดขึ้นที่ร้ายแรงกว่านี้อยู่บ่ จากสิเฮาเนี่ยมาอยู่ เมืองไทยก็จะเว้าแต่ภาษาไทยคุยกับ คนไทยก็จะ ก็รู้เรื่องกันจังซั่นเนาะก็มาฮอดฝหาฮอดสิมาให้ได้ผัวฝรั่งปานนี้แล้วนะ ก็เลยคิดว่าเออ มันเป็นอะไรที่มันที่สุดของที่สุดของชีวิตคนเฮาเนาะ นั่นน่ะก็เลยว่าเออจังมาฮอดปานนี้กันว่ามาเฮามีบุญวาสนาเฮาก็จะได้อยู่กับคนไทยมั้งคิดปานนี้เก่งสินะพอมาฮอดปานนี้แล้วโอ้สิย้านหยังอีกมาถึงขนาดนี้แล้วชีวิตไม่ต้องกลัว เดินไปให้ที่สุดเลย ขึ้นเครื่องบินมาผู้เดียวพี่น้องขึ้นมากับบ่รู้อีโหนอีนี่ได้ก็ถามเขาเอา ขึ้นเครื่องบินมา นั่งเครื่องบินอันสายตรงเลยนะ นั่นแหละ มาตอนแรกเพิ่นก็ตม.เพิ่นก็ถามว่าเออเคยมาบ่ บอกบ่เคยมาหาผู้ใดมาหาแฟน ฮู้จักที่อยู่เพิ่นบ่ฮู้จักอยู่เพิ่นมารับอย่างนี้นี่ล่ะเพิ่นก็โอเคเพิ่นก็ให้ผ่านไปเนาะเพิ่นก็ให้ผ่านไปก็มาพ้อกับพ่อใหญ่นี่ล่ะนี่ล่ะพี่น้อง มาพ้อกับพ่อใหญ่นี่ล่ะเพิ่นก็ไปถ่ารับอยู่ หม่องสนามบินเนาะเพราะว่าเฮาบินตรงเฮาบ่ได้ไปลงไสเนาะ นี่ล่ะ พ่อใหญ่ก็ได้มีหมู่ พอมาอยู่6 เดือน มาอยู่6 เดือนก็เลยกลับไปบ้าน กลับไปบ้าน มาอยู่บ่ทันฮอด6 เดือนแต่อย่าอยู่ให้ครบ6 เดือนนะพี่น้องเฮามาอยู่คันเฮาได้วีซ่า holiday น่ะ อย่าอยู่6 เดือนเต็มนะพี่น้องอยู่แค่4-5 เดือนก็ได้ก็พอแล้ว แล้วกลับไปเฮาสิเฮ็ดวีซ่าง่ายสมมุติว่าไผสิมานะไผสิมาอังกฤษอีกนะไผสิมาเมืองนอกเมืองนาอีกนะคันเฮาอยู่เต็มมันก็สิว่าเฮาแบบ บ่รู้น่ะมันเฮ็ดวีซ่ายาก คนที่เฮ็ดวีซ่าก็บอกซั่นนะ อยู่แค่4-5 เดือนก็พอ เขาอยู่5 เดือนเขาก็กลับไป กลับไปพ่อใหญ่ก็ไปส่งเนาะ พ่อใหญ่ไปส่งนั่นแหละพ่อใหญ่ไปส่งแล้วก็ ไปส่งฮอดบ้านกลับบ้าน เพิ่นก็กลับมาผู้เดียวเพิ่นได้บัดนี้ กลับมาผู้เดียวเพิ่น พอเพิ่นเปิดประตูบ้านเข้ามาพี่น้อง เปิดประตูบ้านธรรมดาเคยอยู่นำกันสองคนเนาะเคยอยู่แต่ก่อนก็อยู่นำแม่ พ่อแม่เสียไปก็มาอยู่นำเมีย พอเมียจะกลับบ้านไปกลับไปส่งเมียกลับมาฮอดอังกฤษอีกเทื่อนึง พอเปิดประตูบ้านเข้ามาน่ะมันเวิ้งว้างนะพี่น้องนะมันเวิ้งว้างน่ะ คนเฮาก็สิรู้สึกว่ามันเวิ้งว้างเป็นจังไดนะเวิ้งว้างเข้ามาก็ เคยเห็นเมียน้องอยู่นี่เว้าอยู่นี่จ่มอันนี้อันนี้จังซี่นะมันเป็น สิเห็นกันน่ะนะ เปิดประตูบ้านเข้ามาแบบไห้แล้วบอกว่าแล้วไห้ตั้งแต่ประตูบ้านก็เลยนะ ใครประตูบ้านก็มาก็ไห้มาเลยแบบไห้นั่งไห้อยู่ผู้เดียวนี่ ว่าเออ คิดฮอดเมียว่าซั่น เพราะว่าบ่มีไผนะ พ่อก็เสียโดนแล้วบ่มีผู้ใดจักคน ไห้ว่าซั่นไห้จนว่า ก็เลยเออ ข้อยก็เฮ็ดวีซ่าก็เลยเฮ็ดวีซ่าแต่งงาน เฮ็ดวีซ่าแต่งงานก็ใช้เวลาประมาณสัก 2-3 เดือนแหละพี่น้อง 2-3 เดือน ยื่นวีซ่าแต่งงาน ยื่นวีซ่าคู่หมั้นเนาะ ยื่นวีซ่าคู่หมั้นก็เลย โอเค ผ่านมาก็พุ้นละ ผ่านมาก็จั่งมาได้มาอยู่นำกันฮอดซุมื้อแล้วพี่น้อง ก็บ่แม่นว่ายื่นก็สิง่ายๆ ก็ต้องถ่าอันนั้นถ่าอันนี้สารพัดสารเพเนาะ นี่แหละพี่น้อง จั่งมาอยู่จั่งซี้แล้วก็จั่งมาอยู่นำกัน และโตนพ่อใหญ่ก็อยู่นำกัน เพราะว่าความสงสาร ความสงสารมากกว่าความรักอีกพี่น้อง ความสงสารมากกว่าความรัก คันมีความสงสารความฮักก็ตามมา ความสงสารมีหลายหลายมาก เพราะว่าเพิ่นบ่มีผู้ใดนะ เพิ่นบ่มีผู้ใดจะดูแลเพิ่น พี่น้องเพิ่นก็บ่มี พี่น้องเพิ่นก็บ่มี มีลูกผู้เดียวนะ แม่ย่าน่ะก็มีลูกผู้เดียว พ่อเพิ่นก็ตายแล้วนะ เพิ่นก็อยู่ผู้เดียวเพิ่นซี้ล่ะ ก็ยามข่อยมาก็มีหมู่นำกัน สิเถียงกัน สิว่าก็เจาะเลาะก็เจาะแหละ ก็เป็นเรื่องธรรมดาของผัวเมียนะ แต่ก็อยู่นำกัน อันสำหรับผัวเมียก็บ่แม่นว่าสิราบรื่นไปทุกสิ่งทุกอย่าง อันนั้นเป็นเรื่องแค่สมมุติซื่อๆ อันลางคนก็สิว่า โอ้ บ่เคยผิดกัน ซั่นสิบ่แม่นดอกพี่น้อง ผัวเมียก็ต้องมีเรื่องเล็กๆน้อยๆ ก็เจาะกระแจะเป็นเรื่องธรรมดานั่นแหละ แต่บ่ถึงขั้นว่าต้องลงไม้ลงมือหัวล้างข้างแตก บ่แม่นจ้ะ อันนี้บ่แม่น ก็เป็นเรื่องระหว่างคนสองคนกับวัฒนธรรมของเฮาของเขาซี้นะ เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ เขาก็ปรับ เฮาก็ปรับเข้าหากัน มันก็บ่มีปัญหา นี่ก็เรื่องนี้ก็โอเคกันนะ เรื่องนี้ก็โอเคกัน ก็เลยก็อยู่นำกันฮอดซุมื้อแหละพี่น้องเนาะ นี่แหละมาเล่าสู่พี่น้องฟังว่า ลางสังหรณ์หลายๆอย่างที่เกิดขึ้นเป็นจั่งซี้เนาะ ว่าลาวก็เสียแม่ไป ก็ได้เมียมาอยู่นำกันเนาะ โอเคนะคะพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณหลายๆสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง TAN Traveler คนเดินทางนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้มาเว้าเรื่องลางสังหรณ์เนาะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ